ท่านผู้ชมด้วยนะครับ ตอนนี้อยู่กับผม Rockman X4 ฮะ กับเวอร์ชั่นเทพเจ้า Rockman นะตอนนี้ อะไร คนแม่งพังหมด บินก็ได้นะฮะไม่ต้องห่วงครับ บินเดี๋ยวนะ ไม่มีใครทำอะไรเราได้ฮะ บินเลยไม่ต้องเดี๋ยวนะกดบินเนี่ย บินไปเลย ไม่เก็บอะไรทั้งนั้น อยู่ไหนแล้วทีนี้เราบินสูงขึ้น เอาลงนี่เก็บตรงนี้ก็ได้ ไปละไปละ <laughs> เฮ้ยลงมาก่อนเฮ้ยดีก็ไม่ได้ลงบินขึ้นเกินโลกทีนี้ ไปละ อย่าเผลอตกเลยกันนะฮะ นี่ข้างบนนั้นมีอะไรฮะที่ไหนไปได้เราไปได้หมดนะฮะตอนนี้ ข้างบนนี้ไม่น่าจะมีอะไรฮะไป เอาแล้วตัวเราอยู่ไหนวะโอ้นี่โอ้ ไปละ ผ่านด่านอย่างว่องไวครับท่านผู้ชม งั้นวันนี้เราจะมาเทสพลังสักหน่อยนึงฮะ เดี๋ยวก่อนนะสักครู่ปั๊บนี่คือพลังแมงมุม โอ้โหแรงกล้ายิ่งนักนี่คือพลัง แรง เฮ้ยเอาเวน วิชาแยกร่างใช้ตัวนี้ไม่ได้นะ นี่คือพลังกระโดดปุ๊บ คือนาฬิกาพลังอะไรไม่รู้ ต่อไปเป็น พลังอะไรสักอย่าง ตัวนี้เราจะแพ้น้ำแข็ง เราใช้พลังน้ำแข็งดีกว่าโอเคนะฮะ เดี๋ยวนะมันกด บินไงวะ ไปเลยเอา ไม่บินฮะไม่บินไม่ได้ บินไปเลย นี่ไง เดี๋ยวต้องชาร์จการบินกับไทยก่อนนะฮะ เอาเฮ้ยอยู่ไหนวะนี่ฮะ เฮ้ยเดี๋ยวพลังเก็บก่อนโอ้ ทำอะไรเราไม่ได้หรอกเราเป็นซูเปอร์ฮีโร่อมตะเดี๋ยว บิน เดี๋ยวต้องหันหน้าให้ถูกฮะ ตอนนี้ จะลีลานิดหนึ่งเวลาการบินไทยของเรา บินมาอยู่ตรงนี้ทุ อะไรไม่รู้หัวใจ ไปละเสียเวลาพวกแกมากมายละ ที่เราจะเอาไปแล้ว นี่จะเป็น เดี๋ยว พลังอะไรทำลายมันวะ ไม่ใช่พลังนี้เป็นพลังนี้ นี่ เราเอาไปแล้ว มา ฆ่าเข้าไปกันละ นะจ๊ะ เฮ้ย ไม่ได้กินหรอกไม่ได้กินหรอกไอ้พวกหนู บินอย่างเดียวแหละว่า รถเบนซ์เวอร์ชันเทพเจ้า ไปอยู่ข้างบนฮะ เฮ้ยข้างล่างมันมีอะไรวะ เดี๋ยวฉันลงมาก่อน ลงมาไม่ได้แล้ว ไม่ไปข้างล่างกันดีกว่า ผมก็เฮ้ย พลังขับลายตรงนี้ฮะถ้าไม่มีพลังนี้ก็มาด่านนี้ไม่ได้นะฮะ ข้าจะต่อให้แก3 วิ ถ้านับ1 ถึง 3เอ้ยต่อให้มัน5 วิ นับ1 ถึง 5มันไม่ฆ่าเราใน5 วิแล้วก็ มันจะต้องเป็นฝ่ายตาย เดี๋ยวเราต้องหาพลัง ฆ่ามัน ถ้าใช้พลังน้ำแข็งทำลายเจ้า มันเป็นพลังไฟเราต้องใช้น้ำแข็ง เดี๋ยวปึ๊บปึ๊บ ฉันจะบินหนีแกไปแกทำอะไรฉันไม่ได้เราจะเป็นเทพเจ้าร็อกแมนรู้เปล่า ทำอะไรฉันไม่ได้หรอก โอเคครบเวลาละตายเถอะ อย่าอยู่เลย เราเป็นเทพเจ้านี่นะ ผ่านด่าน <coughs> เรียบร้อยไปแล้วฮะตอนนี้ <coughs> รู้จักเทพเจ้าร็อกแมนอับเฮา รู้ไหมกูยัง ไปฆ่าตัวต่อไปกันเลย ใช้เวลาไปเท่าไหร่แล้ววะ ไม่รู้เหมือนกัน เราต้องรีบพาให้เร็วที่สุดท่านผู้ชม รีบกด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  ให้ลีลารีบ save รีบออก ที่แบตหมดต้อง save ไปก่อน กันบอด <coughs> ช็อตหนึ่งนี่แหละ ถังอีก็ไม่มีเลย เก็บ วิ่งอย่างเดียวเทพเจ้าแล้ว มา ฆ่าเรียบร้อยแล้วไอ้สี่ตัวข้างบนนะไอ้สี่ตัวข้างล่างมั่ง รอตายตามคิวได้เลย ฆ่าเสร็จก็จะผ่านจบเกม เร็ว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  ชื่ออะไรไม่รู้ สุดจริงอะไรอ่านไม่ทันละ เพราะมันเขียนว่าเอเรียเฮ้ย ด่านนี้อันตรายนะนี่ เฮ้ย เฮ้ย ยังไงวะเนี่ยเดี๋ยวโอ้ เราก็โดดลงจากรถได้ป่าวะ อยากลงจากรถนะไม่อยากขึ้นเลยอะ เราจะพลาดอะดิ โอ้โห มันเหมือนกันนะด่านนี้ฮะ ไม่เป็นไรเราก็ไปได้ฮะไม่ต้องห่วง ตายที่ไหนอะตายดิ ด่านนี้เทพเจ้ามันไม่เอาไปอยู่เว้ย ถ้าตกรถตายก็ไม่รอดเหมือนกัน โอ้โหถ้าเกิดเดินลงไปข้างล่างมันจะรอดแล้วเนี่ย กดซิ่งได้ป่าวะ โอ้สึกเลยที่เดิมไปแล้วฮะ โอ้ รู้สึกว่าด่านนี้จะไม่ผ่านนะฮะ เดี๋ยวต้องจำให้ได้เอาที่ตรงไหนมันมีรู ไปช้าๆก็ได้วะ จะหนีไปไหน นี่ เดี๋ยว ลงจากมอไซค์ไม่ได้เบื่อมากเลยที่กระโดดไม่ใช่ตรงนี้ตรงหนึ่ง ตรงนี้เหรอวะ นี่ไงเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยว ครึ่งด่านยังนี่ ดูเริ่มต้นใหม่วะ ไปถึงครึ่งหนึ่งจะเซฟให้อยู่นะ น่าจะเริ่มใหม่ฮะ โอ้จำเลยทีนี้ โอ้ยหนอ จะเดินตรงนี้ตรงนี้ มีสองที่คล้ายๆกัน นี่ไงตรงนี้ตรงหนึ่ง ตรงนี้ที่หนึ่งตรงนี้ ก็ตรงนี้แม่งเอ้ยเกือบตาย เฮ้ย โอ้โห โอ้ ไม่ผ่านแน่นอนท่านผู้ชม จับล็อกให้ดีฮะ เจ้าล็อกแมนจะต้องมาตายแบบนี้เหรอฮะ จะอัดหน้าแบบนี้เลยดีวะ หน้ากระโดดไปทันแน่ๆเลย นี่ ที่ยังไม่ถึง นั่นแหละ ต้องจำให้ได้ว่าด่านมีอะไรบ้างมายิงละมองไม่เห็นด่าน มันกระโดดไม่ได้นะไอ้ สุด เราต้องกระโดดขึ้นไปข้างบน ใช้พลังอะไรกระโดดออกจากเรือนี้ได้บ้างเนี่ยวะ โอ้แล้วก็ไปบอกเถอะเว้ย นี่ไง นี่ไงอย่างนี้ไง โอ้มีระบบพุ่งมาเถอะเว้ยแล้วก็ไปบอก โชว์นี่ นี่ แจ๋วตรงนี้มันต้องกระโดดอ่ะตัวเว้ย ตาย เรียบร้อย อะไรจะไปไหน หัวร้อนแล้วนะเว้ยนี่หัวร้อนแล้วนะหัวร้อนแล้วนะ หัวร้อนแล้วนะ อะไร ตรงนี้ตรงนี้ตีตรงนั้นต้องกระโดดนะจะซ่ากับฉันเด็ดขาดได้หนู นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้แหละตรงนี้แหละเจน โอ้โหชนกับดักไอ้ชิบหาย โอ้ยไม่ชอบเลยแบบนี้ เราผ่าน ไม่ได้แน่ๆเลย โปรดติดตามชมตอนต่อไปแล้วกันถ้ามันตายรอบนี้ก็พอ ยังไม่ถึงครึ่งหนึ่ง ตรงนี้เดี๋ยว ตรงไหนวะ นี่ไงผ่านแล้วเว้ย เย้ยครึ่งหนึ่งหรือยังวะ เฮ้ย นี่ ไงอุ้ยเกือบตาย โอ้ยครึ่งด่านแล้วเว้ย แถว อู้ยากว่ะ เริ่มต้นใหม่ฮะพอเถอะ ชาติแล้ว จะลงแล้วไม่ไหวแล้วจะลง stream แล้ว เฮ้ยจะบิน เอาใช่สุดบิน มันก็ตกมาเดิมเลย โอ้ จะซ่ากับฉันงั้นเหรอไม่มีทางอะหนู เอาบินเร็วไปก็ไม่ได้เอ้ย เหยียบหัวไปเลย มาดิ ไปเลย บินอย่างเดียวครับท่านผู้ชม แล้วแต่เวรกรรมนะครับมันตายก็ตาย ต้องเล่นแบบมั่วๆไปแบบนี้ ถ้าเราไปแรงมากก็จะตายแล้วดิ พอ ตายเพื่อน ไม่เล่นแล้ว แล้วมาเริ่มใหม่ก็จะ